สวัสดีครับ มา วันนี้ผมจะมาเข้าครัว ผมจะทำแป๊ะซะปลาช่อนนะครับผม ปลาช่อนผมหั่นเป็นชิ้นแล้วนะครับ ผมบ่ทำเป็นตั๋วนะครับเนาะ แล้วแต่ใครจะทำเป็นตั๋วก็ได้ครับ อันนี้ทอดไว้เรียบร้อยแล้วครับ ทอดกรอบครับผม ทอดกรอบเรียบร้อยครับ นี่ปลาช่อนครับ สองตั๋วครับผม มีอย่างพ่องนะครับ แล้วป๋าต้ม ป๋าต้มไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปตำกับน้ำพริกนะครับเนาะ มีบะขามครับ บะขามเปียกครับผม แล้วก็พริกแกงส้มครับ พริกแกงส้มง่ายๆ อันนี้แต่ผมซื้อในตลาดมาครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าใส่อย่างพ่อง วันนี้ผมทำแบบง่ายๆแล้วกัน แล้วก็มีผักตามใจชอบครับ ถั่ว แครอทครับผม แล้วผักกาดครับ ผักแคครับผม ไปทำกันเลยครับผม อันดับแรก ใส่กระเทียมก่อนครับ ตำครับ ตำเพิ่มนะครับ นี่ครับ ตำเสร็จแล้ว ป๋าครับ ปลาช่อน หรือปลาหลิมบ้านเฮานี่แหละครับ เอาต้มเรียบร้อย มาตำให้ละเอียดครับ ตำละเอียดเรียบร้อยแล้วครับ พริกแกงส้มครับ อันนี้ผมใจ๊สองถุงนะครับ ใส่เรียบร้อย กะปิ ประมาณหนึ่งหัวแม่มือครับ ประมาณนี้ครับผม ใส่ครับ นี่กระตำให้เข้ากันเลยครับ ตำเข้ากันแล้วก็ประมาณนี้แหละครับผม ไป เดี๋ยวผมไปตั้งน้ำก่อนครับผม รอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเอาพริกแกงลงใส่ครับผม มา น้ำเดือดแล้วนะครับ น้ำที่ผมต้มป๋าตะกี้นะครับ น้ำต้มป๋าที่เอามาใส่ในพริกแกงส้มนะ เดือดแล้วใส่ครับ นี่ครับ ความเผ็ดต้องการตามใจชอบเลยนะครับผม มา เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมปรุงกันนะครับเนาะ ไปใส่ผงปรุงรสกันครับ 1 ช้อนครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือครับ 1 ช้อนเหมือนกันครับผม แล้วเดี๋ยวค่อยชิมครับผม ปล่อยให้มันสุกก่อนนะครับผม แล้วค่อยชิม แล้วค่อยขาดเหลืออย่างค่อยปรุงอีกทีหนึ่งครับผม นี่ครับ น้ำมะขามเปียกที่ผมคั้นไว้เรียบร้อยครับผม มา เอาใส่กันครับ สัก 2 ทัพพี นี่ครับ บ่ต้องเปรี้ยวล้ำนะครับ เดี๋ยวค่อยชิมไปเรื่อยๆครับ กะประมาณบ่ได้เหมือนกันครับ นะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับผม นะ ใส่ครับ น้ำมันเยอะ โอเคครับผม รอน้ำเดือดครับผม อ่ะ น้ำแกงก็เดือดแล้วนะครับผม เอาผักเข้าใส่ครับ เอาผักตี้มันสุกยากๆใส่ก่อนนะครับ นี่ครับ เฮาเน้นผักครับ นี่ นะ ผักบะถั่วอย่างก็สุกแล้วนะครับ ผักแคเข้าใส่ครับ นี่ครับ ดอกแค ดอกแคนะครับ มา นี่ มา เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟครับผม นี่ครับผม ผมจะทำแป๊ะซะหม้อไฟนะครับผม เอาใส่ในหม้อไฟครับ เดี๋ยวผมตักเสิร์ฟก่อนครับผม มา เสร็จเรียบร้อยครับผม ใส่ในหม้อไฟครับผม นี่ มีไส้ป๋าพร้อมครับผม ผมขอชิมก่อนนะครับผม นี่ โอ้ย พริกแกงส้มหอมเหมาะขนาดครับผม เนื้อป๋าชิ้นใหญ่ๆ ครับผม นี่ ลองไปทำกันดูนะครับ ทำง่ายๆ ครับผม ใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจครัวบ้านๆกับชายตึกนะครับผม ไปแล้วครับ